พาชม SUV 7 ที่นั่งของ Mitsubishi รุ่นใหม่นะ DST นะครับ เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่ง 3 แถวพร้อมกับขุมพลัง 1.5 ไฮบริดเบนซิน เปิดตัวที่อินโดนีเซียเป็นที่แรกในโลก ส่วนประเทศไทยรอลุ้นนะว่าจะมีการนำเข้ามาทำตลาดไหม ซึ่งตัวรถก็มีความยาวกว่า X-Force และก็สั้นกว่า Pajero Sport รอดูว่ารุ่นนี้จะเป็นดีไซน์ที่มีการนำไปต่อยอดใน Pajero Sport หรือไม่ ดีไซน์โดยรวมนะครับก็มีความคล้ายคลึงกับ Mitsubishi X-Force นะที่เปิดตัวในไทยก่อนหน้านี้นะไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ด้านหน้านะครับโคมชุดไฟนะกระจังหน้า รวมไปถึงการออกแบบในส่วนของบริเวณด้านข้างของตัวรถนะก็มีการเสริมในส่วนของคิ้วล้อนะให้มีความดุขึ้นกว่าเดิม แต่ตัวรถดูแล้วยังมีความสวยงาม แล้วก็มีความหรูหราอยู่ในตัวนะครับนี่ด้านบั้นท้ายของเขาก็เป็นไฟทรงเดียวกันกับ X-Force แต่มีความยาวแล้วก็ใหญ่กว่า แล้วก็โลโก้ของ Mitsubishi นะแปะอยู่ด้านหลัง แล้วก็มีสปอยเลอร์ให้ เป็นรถยนต์ SUV 7 ที่นั่ง 3 แถวนะครับ ราคายังไม่เปิดเผย เปิดตัวที่อินโด ส่วนไทยรอลุ้นจะทำตลาด